สวัสดีครับ พบกับรายการ TMB ONE Click One Minute ทันโลกประจำวันศุกร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ค่าเงินบาทแกว่งตัวในกรอบ สามสิบสี่จุดเจ็ดหก ถึง สามสิบสี่จุดเก้าหก บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ และในเช้าวันนี้ซื้อขายอยู่ที่ระดับ สามสิบสี่จุดแปดแปด บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ โดยเรายังพบว่ามีเงินทุนไหลเข้าตลาดการเงินไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ จากกระแสการเก็งกำไรบนค่าเงินบาทและอัตราดอกเบี้ยจากการประชุมกนง.ในวันพุธที่ผ่านมา โดยมีปริมาณการซื้อหุ้นถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท และปริมาณการซื้อบอนด์มากถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทในสัปดาห์นี้นะครับ ส่งผลให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย โดยเรามองว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐในคืนวันนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของค่าเงินดอลลาร์ในสัปดาห์หน้าและวันนี้นะครับ และในวันนี้เราคาดว่าค่าเงินบาทจะซื้อขายอยู่ในช่วง สามสิบสี่จุดแปดสาม ถึง สามสิบสี่จุดเก้าห้า บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ ค่าเงินยูโรจะซื้อขายอยู่ในช่วง สามสิบแปดจุดห้าห้า ถึง สามสิบเก้า บาทต่อยูโร และค่าเงินเยนจะซื้อขายอยู่ในช่วง สามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ถึง สามสิบสี่จุดหกห้า บาทต่อเยนครับ โดยรวมค่าเงินดอลลาร์ยังมีแนวโน้มอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ